อุโบสถวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม ตั้งอยู่บนเกาะล้อมรอบด้วยสระน้ำ ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่น สงบและสวยงาม ตัวอุโบสถมีลักษณะคล้ายเรือสำเภาทรงมุขประเจิด เป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย ออกแบบเป็นอาคารสีขาวทั้งหลัง กว่า 34 ปีที่อุโบสถแห่งนี้ใช้เป็นสถานที่ทำสังฆกรรมสำคัญมากมาย เช่น การบรรพชาอุปสมบท การทบทวนศีลของพระโดยการฟังพระปาติโมกข์ทุกๆกึ่งเดือน การอธิษฐานเข้าพรรษา การปวารณาออกพรรษา และการสวดกรานกฐินเป็นต้น เมื่อเวลาผ่านไป พื้นอุโบสถโดยรอบเกิดการทรุดตัว และเสื่อมโทรมลงตามกาลเวลา และสีสันของอุโบสถมัวหมอง ไม่สดใสเหมือนเดิม วัดหนึ่งวัดมีอุโบสถทำสังฆกรรมได้เพียงหนึ่งหลัง ถือเป็นโอกาสอันดี เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ที่สาธุชนทั้งหลายจะได้มีส่วนร่วมในการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถ เหมือนได้ร่วมสร้างวิหารทานไว้ในพระพุทธศาสนา ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และมีอานิสงส์มากอย่างไม่มีประมาณเลยทีเดียว